เมื่อสุริยนย่านสนธยา หมู่นกกา ก็บินมา รัง ให้มาคิดถึง ท้องทุ่งนา
ตรงนี้เหรอมีหอยคัน
เสียจัง
กะ
ป่านชะนี้ คงคอยหวัง เมื่อไรจะกลับ บ้าน นา เมื่ออยู่เมืองกรุง ใจก็มุ่ง แต่อยากจะดัง ด้วยความหวัง อยากจะเป็น ดารา ลำบากลำบน ก็จะทน สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้พาลงทงลงทาหาเก็บผักกะแยงไปใส่ต้มปลาพี่น้อง ผักกะแยง
น้ำรถเยอะจังเลยเนตตรงเนี้ย
ฤดูแล้ง
แต่ก็
หน้าแล้งผักกะแยงจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าก็มีพอได้เก็บกินเด้อพี่น้องเด้อ ค่ะ ผักกะแยงหน้าเฮา บ่งามดอกค่ะยามแล้งเนาะพี่น้อง แต่ว่าก็ยังดีเด้ ได้มาเก็บ ใส่ต้มปลาค่ะ อุ้ย อุ้ย ใส่ต้มปลาค่ะ เก็บผักกะแยง ดอกผักกะแยง หอมดอกผักกะแยงเพลงนี้ฟังยามใดก็ม่วนยามนั้นเนาะพี่น้อง มันเข้ากับบรรยากาศอีหลีได้ยามแลงไหมคะ หอมดอกผักกะแยงยามฟ้าแดงนี่แม่พี่น้อง ผลงานเพลงคุณพ่อเทพพรเพชรอุบลเนาะพี่น้องแต่สมัยเพิ่นเป็นหนุ่ม เพิ่นฮ้องเพลงนี้ ไว้เนาะ เป็นผลงานที่แบบว่า ฝากชื่อเสียง
ดีๆค่ะที่กำลังลงมาจันกำลังมานู่น
ให้คนรู้จัก คนก็รู้จัก เทพพรเพชรอุบลก็ย้อนเพลงนี้ล่ะพี่น้อง หอมดอกผักกะแยงยามฟ้าแดงค่ำลงมานี่ล่ะ แอบแอบเขียดจะนาห้องยามฟ้า ห้องหวนหวนเขียดโมเขียดขาคำ เหมือนหมอลำพากันมวน เมฆดำลอยปั่นป่วนฝนตกมา สู่อีสาน หมู่ยาตินกับแก่ ถูกปนแลเขียวตระการ ควายทุยเสร็จจากงานเล็มหญ้า ลงตามทุ่งนา อุ้ย มาดี ทำไมทำอย่างนั้นล่ะคะมาดี โอ้มาเก็บผักกระแยงช่วยยายนิดหน่อยนะ
นี่ไม่ใช่เหรอคะ
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ได้มาน้อยมาก
สวยงามมากๆ ทุ่งหญ้า ทุ่งนาฟ้ากว้างพี่น้อง
โอ้ยนี่หนูเด็ดมาได้อย่างนี้เฉยเลย
แล้วก็
เยอะมาก
กลางทุ่งเนาะค่ะเนาะยังมีธรรมชาติให้เฮาได้พ่อได้ สูดลมหายใจพี่น้องโดยเฉพาะเนาะเวลายามแลงจังซี่ค่ะ ขอบคุณหลาย ๆ เด้อค่ะ พี่น้องที่เขามารับชมคลิปเนาะค่ะ มากด Subscribe กด Subscribe ให้เนาะค่ะกดติดตามก็ต้องขอกราบขอบพระคุณพี่น้องแฟนคลับ FC หลาย ๆ เด้อค่ะ ฝากช่องแม่นิดรุ่งนภาเพชรอุบลชาแนลไว้นำเนี่ยค่ะ ขอบคุณค่ะ มาดี มันจะฟาดเราไหม